สวัสดียามบ่ายนะครับทุกคนนะครับ แมงกะบี้เข้าไปในร้านกระบือมาก็ ซื้อนะครับ ตับไก่นะครับ เนื้อไก่นะครับมาให้กับเจ้ามอมนะครับ นี่นะครับก็จะมีตับไก่2ไม้นะครับ แล้วก็มีไส้ไก่1ไม้นะครับ โอเคเดี๋ยวจะให้เจ้ามอมนะครับ รออยู่แล้วนะครับ จัดไปมอมตับไก่มอมตับไก่ อันนี้เดี๋ยวเป็นไส้ไก่นะมอมนะ ไปจัดตับอีก คู่หนึ่ง อันนี้ผมจะแบ่งก่อนนะครับทุกคน เพราะว่าชิ้นมัน ใหญ่นะครับ เวลามันเคี้ยวนะครับมันก็ เคี้ยวยากนิดนึงมันใหญ่ โอเค กินกันใจเย็นๆนะ ตับคนละชิ้น ไส้ แซ่บใช่ไหมมอม เดี๋ยวอีกนิดหน่อยนะ มาอันนี้คือชิ้นสุดท้ายแล้วมอมเอา ไงโอเคไหม